จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายการพุธเช้าข่าวสพทรายการที่นำเสนอเรื่องราวดีๆครับไม่ว่าจะเป็นของโรงเรียนคุณครูและนักเรียนครับในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแบบส่งตรงถึงครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนครับและในวันนี้เช่นเคยทุกท่านจะได้พบกับผมธีรรัตน์รัตนถาครับ
ค่ะและดิฉันเบญจมาศ พยัคฆวงศ์นะคะ เราทั้งสองคนค่ะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ ออกอากาศตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา แปดนาฬิกา
และในลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชม วี ดี อาร์ โครงการพาน้องกลับมาเรียนของทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง
ค่ะและต่อเนื่องด้วย วี ที อาร์ การฟื้นฟูภาวะความรู้ถดถอยในเด็ก Learning Loss ค่ะของโรงเรียนวัดไซศิลป์ศึกษาลัยจังหวัดนครปฐมสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตสองไปชมกันเลยค่ะ
ตามที่รัฐบาลมีนโยบายไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยให้ความสำคัญกับประชาชนทุกกลุ่มให้ได้รับสิทธิและโอกาสอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน กระทรวงศึกษาธิการได้เล็งเห็นความสำคัญในการดำเนินการตามบทบาทและภารกิจการจัดการศึกษาตามเจตนารมณ์ของรัฐบาล โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ส่งผลกระทบทำให้เด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาจำนวนมาก จึงจัดทำโครงการส่งเสริมโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน โดยบูรณาการดำเนินงานร่วมกับ สิบสอง หน่วยงาน ภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อสร้างโอกาสให้กับเด็กที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ทั้งเด็กปกติและเด็กพิการให้ได้รับการศึกษาที่ดีมีคุณภาพสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นหน่วยงานหลักในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีพันธกิจในการสร้างโอกาสและความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำให้กับผู้เรียนทุกคน ให้ได้รับบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ดังนั้นเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสอดคล้องตามพันธกิจ จึงมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวให้ประสบผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ตลอดจนป้องกันเด็กออกจากระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอน เขต หนึ่ง ได้รับมอบหมายจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในการขับเคลื่อนโครงการทุกมิติ โดยการใช้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในการติดตามค้นหาเด็กตกหล่น และเด็กออกกลางคันเป็นรายบุคคลในรูปแบบแอปพลิเคชัน และเว็บไซต์ พาน้องกลับมาเรียน ทำหน้าที่ในการแจ้งตำแหน่งที่ตั้ง โดยระบุสถานะของเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน เป็นเครื่องมือในการติดตามและรายงานผล ให้เด็กกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาจนจบการศึกษาภาคบังคับ หรือได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น จากการวิเคราะห์ข้อมูลในระบบพาน้องกลับมาเรียน สองร้อยห้าสิบเก้า คน ปรากฏว่ามีนักเรียนที่เข้าเรียนแล้วโดยไม่ได้ออกกลางคัน จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน สาเหตุเนื่องจากนักเรียนมีการเปลี่ยนสถานบุคคลทางทะเบียนราษฎร ทำให้ได้รับการกำหนดเลขประจำตัว สิบสาม หลัก จากกรมการปกครองใหม่ และการย้ายสถานศึกษาไปต่างสังกัด ส่งผลให้ไม่มีการเชื่อมโยงข้อมูลกันระหว่างสถานศึกษาต่างสังกัด คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดห้าหนึ่ง ของจำนวนนักเรียนในระบบพาน้องกลับมาเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอน เขต หนึ่ง ได้ดำเนินการตามนโยบาย ดังนี้ แต่งตั้งคณะกรรมการระดับเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบาย ประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจการดำเนินงานกับโรงเรียนในสังกัดในการลงพื้นที่ปักหมุดและรายงานในระบบแอปพลิเคชัน กำหนดแผนและแนวทางการดำเนินงานติดตามค้นหาผู้เรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา และออกกลางคันกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษาในการติดตามค้นหาผู้เรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา โดยวิเคราะห์สภาพปัญหา หาสาเหตุวิธีการแก้ไขปัญหาเป็นรายบุคคล และดำเนินการให้ผู้เรียนกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา พร้อมจัดทำแผนป้องกันผู้เรียนออกจากระบบการศึกษาและส่งเสริมการใช้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็งและมีประสิทธิภาพ ประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในจังหวัดเพื่อช่วยเหลือส่งต่อนักเรียนให้กลับเข้ามาเรียนหรือได้รับความช่วยเหลือตามความเหมาะสมเป็นรายบุคคลรวมถึงการส่งเสริมอาชีพ ได้แก่ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์การศึกษาพิเศษ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน สถานศึกษาสังกัดอาชีวศึกษาเป็นต้น ในการดำเนินการตามนโยบายสรุปได้ดังนี้ ติดตามไม่พบตัว สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ สี่จุดสองห้า พบตัว สองร้อยสี่สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดแปดหนึ่ง เข้าเรียนแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน ไม่ได้เรียนต่อ ห้าสิบแปด คน โดยแบ่งเป็นนักเรียนที่ไม่จบการศึกษาภาคบังคับ จำนวน สิบห้า คน ได้จัดทำแผนส่งต่อศูนย์การศึกษาพิเศษ เจ็ด คน ส่งต่อสถานศึกษาสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เจ็ด คน ส่งต่อสถานศึกษาภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต หนึ่ง หนึ่ง คน และสำหรับเด็กที่จบภาคบังคับไม่ประสงค์เรียนต่อ สี่สิบสาม คน เขตพื้นที่การศึกษาได้ส่งรายชื่อนักเรียนให้ภาคีเครือข่าย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นและได้รับการช่วยเหลือตามความต้องการรายบุคคลต่อไป ปัจจัยที่ทำให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จ คือภาคีเครือข่ายความร่วมมือที่มีประสิทธิภาพ เพื่อช่วยเหลือส่งต่อนักเรียนเป็นรายบุคคล ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานดังนี้ ข้อมูลในระบบมีความคลาดเคลื่อน เนื่องจากการเปลี่ยนสถานะทางทะเบียนราษฎร บางพื้นที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตทำให้เกิดปัญหาการปักหมุดผ่านแอปพลิเคชัน ปัญหาการเดินทางในพื้นที่ทุรกันดาร ปัญหาการย้ายถิ่นฐานของนักเรียนไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนา ควรมีการประสานงานกับทะเบียนราษฎรเพื่อตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงเลข สิบสาม หลักของนักเรียนไร้สัญชาติ เพื่อข้อมูลที่มีความถูกต้องเที่ยงตรงยิ่งขึ้น ควรจัดสรรงบประมาณในการติดตามนักเรียนที่ออกกลางคัน เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ การสร้างเครือข่ายความร่วมมือให้เป็นระบบที่มีความยั่งยืนในการขับเคลื่อนนโยบายอย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่อง ส่งเสริมการดำเนินการดูแลและช่วยเหลือนักเรียนให้มีประสิทธิภาพเพื่อลดอัตราการออกกลางคันและป้องกันนักเรียนหลุดออกนอกระบบการศึกษาต่อไป
ในนามตัวแทนของลูกๆแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่งและครอบครัว ขอขอบพระคุณท่านตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านอัมพรพินาสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านที่จัดให้มีโครงการพาน้องกลับมาเรียน ซึ่งเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์และมีความสำคัญกับเด็กๆเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งเด็กๆจะได้รับโอกาสในการกลับเข้ามาเรียนต่อ ขอขอบคุณเครือข่ายและคณะทำงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่งทุกท่าน ที่ร่วมแรงร่วมใจช่วยกันดำเนินงานตามโครงการ จนทำให้เด็กๆได้รับโอกาสในการกลับเข้ามาเรียนต่อ ซึ่งจะทำให้เด็กๆได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น และเป็นคนดีของสังคมต่อไป ขอบคุณมากค่ะ
โรงเรียนวัดไทรศิลป์ศึกษาลัย ตระหนักถึงการฟื้นฟูภาวะความรู้ถดถอยในเด็ก Learning Loss Learning Loss เป็นผลของการเสียโอกาสในการเรียนรู้ มีผลทำให้ทักษะต่างๆ ที่เด็กควรจะได้รับการพัฒนาตามช่วงวัยสูญเสียตามไปด้วย ดังนั้นโรงเรียนวัดไทรศิลป์ศึกษาลัย จึงได้ออกแบบการเรียนรู้เพื่อสร้างประสบการณ์ การเรียนรู้ที่ดีขึ้นกว่าเดิมสำหรับเด็กๆ เพื่อเป็นการฟื้นฟูความรู้ถดถอยมาใช้ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา โดยมีการจัดสอนเสริมในช่วงเวลาพักกลางวันและเวลาหลังเลิกเรียนให้กับนักเรียน โดยช่วงแรกจะเริ่มต้นเน้นวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ โดยมีการวางแผนของโรงเรียนทั้งระบบเพื่อสร้างความพร้อมและความมั่นใจให้แก่บุคลากรของโรงเรียน มีการกำหนดบทบาทหน้าที่ของครูออกแบบการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับเด็ก แต่ละชั้นและรายวิชา โดยเน้นมาตรการความปลอดภัยในการดำเนินการ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าห้องศูนย์ดิจิทัลชุมชนของโรงเรียนวัดไซศิลป์ศึกษาลัยนะครับอ่า
สวัสดีค่ะ
อ่าอ่า
อ่ะเด็กๆดูนะลูก
กลุ่มนี้เป็นนักเรียนชั้นชั้นไหน
ตั้งแต่ ค่ะชั้นป สอง ค่ะ
เออ
เนื่องจากมาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเสริมช่วงพักกลางวันค่ะ น้องเขาเรียนไม่ค่อยทันเพื่อน
อืม
แต่คุณครูใช้วิธีการอัดคลิปวิดีโอแล้วมาทบทวนเหมือนตอนที่สอนในห้องเลยค่ะ
อืมอันนี้
แล้วก็ต่อเนื่องค่ะ
อันนี้เป็นสื่อ on demand ของคุณครูพรพิมลใช่ไหมทำไปแล้วทำไปแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะทำไว้ช่วงที่เด็กเรียนที่อยู่บ้านค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งซึ่งคุณครูผู้สอนของโรงเรียนวัดไซศิลป์ศึกษาลัยของเราเนี่ยเสียสละเวลาว่างนะครับเพื่อมาทบทวนแล้วก็ฟื้นฟูความรู้นะครับหรือว่าเรียกว่า learning loss ให้กับนักเรียนโดยใช้วิธี active learning ห้องนี้จะเป็นห้องประชุมของโรงเรียนวัดไซศิลป์ศึกษาลัยอืม
นี่เป็นเด็กที่เรียนในชั้นเรียนแล้วคุณครูรู้สึกว่าน้องอ่ะไม่ทันเพื่อน
ครับ
ก็เลยลองคุยกับน้องว่าผู้ปกครองมารับกี่โมงก็
อ่า
มีสามคนที่มารับเย็นหน่อยช้าหน่อยค่ะ
ครับ
ก็เลยขอใช้ห้องเนี้ยในการสอนเพิ่มสอนเสริม
อืม
กับนักเรียนเพื่อให้เรียนทันเพื่อนในชั้นเรียนค่ะ
แล้วเรามีวิธียังไงที่ให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในวิชาคณิตศาสตร์ของเราที่บ้าน
อ๋ออันนี้นะคะหนูก็จะให้น้องเนี่ยเรียนจากสื่อตัวนี้เป็นสื่อค่าประจำหลักนะคะทีเนี้ยก็จะให้การบ้านไปแล้วหนูก็ประสานกับผู้ปกครองว่าเออน้องสามารถเรียนเรื่องนี้ได้ไหมเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างอยู่ในชีวิตประจำวันค่ะผู้ปกครองสามารถตรวจทานได้เลยว่าน้องเรียนได้ไหมหนูก็
ผู้ปกครองมีส่วนร่วมไงบ้าง อืม อ่าอันนี้ก็จะเป็นห้องเรียนนะของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ
คำถูกประโยคคำแรกกลุ่มคำแรกอ่านตามนะ an apple
Learning Loss ไม่ใช่ปัญหาของใครคนใดคนหนึ่งครับโรงเรียนวัดไซศิลป์ศึกษาลัยตระหนักถึงการฟื้นฟูด้วยมาตรการถดถอยความรู้ซึ่งขาดหายไปเป็นระยะเวลาประมาณสองปีกว่านั้นนะครับฉะนั้นตอนนี้นะครับของเราปรับทั้งวิชาภาษาไทยคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษเพื่อให้ทุกคนมีความรู้เท่าเทียมกับสิ่งที่ขาดหายไปขอบคุณมากครับ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ วี ที อาร์ ของทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่งกันตั้งแอร์ครับ
ค่ะ
กับโครงการพาน้องกลับมาเรียนครับซึ่งเป็นโครงการที่มีประโยชน์นะครับและมีความสำคัญกับเด็กๆมากๆนะครับเด็กๆนะครับจะได้รับโอกาสและสิทธิในการกลับมาเรียนอย่างเท่าเทียมครับ
ค่ะ ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ เป็น วี ที อาร์ ของเรียนวัดไซศิลป์ศึกษาลัยค่ะพี่มีน
ครับ
ทางโรงเรียนนะคะ ได้ออกแบบการเรียนรู้เพื่อสร้างประสบการณ์เรียนรู้ที่ดีขึ้นค่ะ เพื่อเป็นการฟื้นฟูความรู้ถดถอยโดยมีกิจกรรมสอนเสริมในช่วงเวลาพักกลางวันและหลังเลิกเรียนค่ะ
ครับ ครับ
และยังออกแบบฝึกหัดนะคะ ให้น้องๆนักเรียนกลับไปทบทวนที่บ้านนะคะ โดยเน้นการให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมค่ะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญรับชม วี ที อาร์ ไอ แอม เค เอ็น Model มุ่งเน้นห้องเรียนคุณภาพ ภายใต้วิถีคุณธรรมนำความรู้ ของโรงเรียนบ้านกลุ่มพญาหนองกระทุ่มวิทยา จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า
ครับและสำหรับในพุธเช้าข่าวนักเรียนในวันนี้นะครับขอนำเสนอสอนนักเรียนปลูกผักกุ้ยช่ายสร้างทักษะการดำรงชีวิตของโรงเรียนบ้านหนองแขมจังหวัดสุพรรณบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสามไปชมกันเลยครับ
โรงเรียนบ้านกุ่มพญาหนองกระทุ่มวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ตั้งอยู่ที่หมู่ สาม ตำบลบึงอ้อ อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา บริหารงานโดยนางสาวนยาทวันเกงขุนทศ มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบเก้า คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน โรงเรียนบ้านกุ่มพญาหนองกระทุ่มวิทยา มีการบริหารจัดการโดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน ขับเคลื่อนโดยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน จากนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า มุ่งเน้นห้องเรียนคุณภาพภายใต้วิถีคุณธรรม มุ่งสู่โรงเรียนที่เน้นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ภายใต้นโยบายวิถีคุณธรรมนำความรู้ สอดคล้องกับนโยบายของโรงเรียนที่มุ่งเน้นคุณธรรมนำความรู้คู่เทคโนโลยีมีวิถีพอเพียง โดยมีนวัตกรรมการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ คือ ไอ แอม เค เอ็น Model ประกอบด้วย I Identity การกำหนดเป้าหมาย A Attitude การสร้างความตระหนัก M Management การจัดการเรียนรู้ K Knowledge การส่งเสริมความรู้สู่ความสำเร็จ N Network การนิเทศกำกับติดตาม และการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ จากความรู้ความสามารถของผู้บริหารโรงเรียนที่มีวิสัยทัศน์และคุณธรรม ส่งผลให้โรงเรียนมีการพัฒนาก้าวหน้า ในด้านการจัดการเรียนการสอนอย่างรวดเร็ว ปรากฏดังนี้ ระดับปฐมวัย จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยยึดหลักสูตรแกนกลางโดยบูรณาการผ่านกิจกรรม ในรูปแบบการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยบูรณาการกิจกรรมการเรียนการสอน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย สเต็มศึกษา โดยใช้ดนตรีเป็นตัวกระตุ้นพัฒนาการด้านต่างๆ เป็นกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ โดยใช้ดนตรีเป็นตัวกระตุ้นพัฒนาการ ให้เด็กคิดค้น ทดลอง และแสดงออก ระดับประถมศึกษา จัดกิจกรรมเรียนการสอนโดยยึดหลักสูตรแกนกลาง ใช้การสอนแบบบูรณาการระหว่างกลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และมุ่งเน้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมและลงมือปฏิบัติ Active Learning ตามแนวคิดการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้สอนมีรูปแบบและเทคนิคในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย และมีการประเมินผู้เรียนเป็นรายบุคคล เช่น การจัดการเรียนการสอนแบบโครงงาน การจัดการเรียนการสอนที่ปลูกฝังค่านิยมและเจตคติในการเป็นพลเมืองที่ดี กิจกรรมค่ายวิชาการ บริษัทสร้างการดี กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ และการนิเทศภายในห้องเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยยึดหลักสูตรแกนกลาง ใช้การสอนแบบบูรณาการระหว่างกลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ เน้นการปฏิบัติ สร้างองค์ความรู้ ความเชี่ยวชาญและสมรรถนะที่จะเกิดขึ้นกับตัวผู้เรียน เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตในสังคม ผู้สอนเน้นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้นวัตกรรม และทักษะด้าน ไอ ซี ที จากการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพ โรงเรียนผ่านการรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพทางการศึกษา องค์การมหาชน หรือ สมศ ในรอบที่ สี่ และมีรางวัลเป็นที่ปรากฏดังนี้ รางวัลสถานศึกษาที่น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาไปสู่การปฏิบัติ ระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสาม ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหรียญทองรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ประเภทสถานศึกษาผู้บริหารและครูผู้สอน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ สิบ รางวัลโรงเรียนที่มีรูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จและเป็นแบบอย่างที่ดีระดับยอดเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทอง ด้านผู้บริหารครูและนักเรียน ในงานมหกรรมห้องเรียนคุณภาพภายใต้วิถีคุณธรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัล Best Practice ผู้บริหารครูและนักเรียน ในกิจกรรมบริษัทสร้างการดีสู่วิถีพอเพียง ตามโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลครุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารและครู ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลผู้บริหารและครู เป็นผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลชมเชยอันดับที่สอง และรางวัลผู้ฝึกสอนดีเด่น ด้านการสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะ ประเภททีม ห้า คนระดับจังหวัด งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลจากการดำเนินงานตามนโยบายและรางวัลที่ได้รับ แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน รวมถึงความเอาใจใส่และมุ่งมั่นของผู้บริหารและคณะครูในการพัฒนาการสอนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข มีความรู้ควบคู่คุณธรรม มีทักษะทางความคิดที่หลากหลาย มีทักษะในการสื่อสาร สามารถทำงานเป็นทีม มีความรู้ด้านสารสนเทศและเทคโนโลยี มีความยืดหยุ่นและปรับตัวได้ เห็นความสำคัญของการเรียนรู้ ซึ่งนำไปสู่การเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ที่พึงประสงค์
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงเรียนบ้านหนองแขมค่ะ
มีโครงการอยู่โครงการหนึ่งนะคะโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในพระราชูปถัมภ์ เราก็เลยเขียนโครงการเข้าไปเพื่อขอโรงเรือนเฮ้ยกุยช่ายไงทำได้จนถึงกระบวนการแปรรูปเลยเรามีห้องอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยเป็นกลายเป็นผักกุยช่ายแล้วก็ปูผ้ายางเนี่ยเพื่อไม่ให้วัชพืชขึ้นกุยช่ายเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไทยจะไม่ค่อยนิยมทาน
ค่ะ
แต่ว่าขนมกุยช่ายเนี่ยเป็นของจีนที่เข้ามานิยมในเมืองไทยมันเป็นอะไรที่สุขภาพเรื่องของคอเลสเตอรอลนะคะลดความดันนะคะเป็นพืชตระกูลเดียวกับกระเทียม
ค่ะ รอบๆของเราเนี่ยก็จะมีต้นกุยช่ายทั้งนั้นเลยนะคะผอ
กุยช่ายของเราพอตัดเดี๋ยวก็แตกใหม่พอใบยาวได้ที่ก็เอาไปได้อีกวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องไม่ต้องปลูกใหม่เลยผักกุยช่ายเป็นการลงทุนเพียงครั้งเดียวแล้วยาวตลอดเลยค่ะออยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพค่ะแล้วก็ชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ค่ะ
ครั้งเดียว
ก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลโครงการเกษตร
ค่ะ
พอเพียงของโรงเรียนนะคะปลูกแล้วก็ดูแลง่าย
อ่า
ก็พอตัดหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะแตกขึ้นใหม่โดยที่เราไม่ต้องปลูกใหม่แปลงกุยช่ายทำผลผลิตไปได้เรื่อยๆใช้หัวกุยช่าย
เหมือน ค่ะ
เอามาปลูกลงไปก็พอหลังจากที่ปลูกแล้วก็จะสลับกันป
อ่ะ
สี่ บ้างป ห้า บ้างแล้วก็ป หก บ้างวันละห้องละสองคนมารดน้ำต้นไม้ช่วงเย็นนะคะช่วงก่อนเลิกเรียนนะคะบางทีก็วันเว้นวันค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นการรดน้ำ
อืม
บางครั้งก็ใส่ปุ๋ยค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแปลงที่เราตัดเพื่อที่จะไปทำกับข้าวเพื่อที่จะไปทำขนมกุยช่ายเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็จะเป็นตอแบบนี้เพื่อรอให้มันขึ้นมารอในการตัดครั้งต่อไปค่ะก็จะเป็นการตัดนะคะเพื่อที่จะเอาไปลอกแล้วก็เอาไปล้างนะคะเพื่อจะนำไปสู่กระบวนการทำขนมกุยช่ายค่ะ
เอาสีน้ำตาลที่อยู่ตรงต้นกุ้ยช่ายออกให้หมดครับ
อ่าออกให้หมดนะคะให้มันสะอาดเลยใช่ไหมคะ
ถ้ามีใบเหลืองเราก็ดึงออกด้วย
อ๋อตรงตรง
อ่ามันจะคอยมีจะเป็นเส้นเยื่อๆใหญ่ๆเราก็เอาออกให้หมด
อ่า โอเคค่ะ
รูดก่อนที่เราจะไปไปล้างอีกที
อ๋อต้องรูดแล้วก็ลอกออกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาถามน้องๆนะคะว่าเขาจะเอามาทำอะไรกันต่อค่ะ
อันนี้
ทำอาหารแล้วก็ไปทำขนมกุยช่ายกันใช่ไหมคะอ่างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ไฮไลท์ของโรงเรียนบ้านหนองแขมค่ะนั่นก็คือห้องเรียนเบเกอรี่นั่นเองค่ะวันนี้เราก็มาพบกับเชฟตัวน้อยของเรากันนะคะ
อันนะคะส่วนผสมก็จะมีแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งมันแล้วก็แป้งเท้านะคะ แล้วก็ส่วนเครื่องปรุงนะคะก็จะมี เบกกิ้งโซดาเกลือแล้วก็มีน้ำอุณหภูมิปกติแล้วก็น้ำร้อนค่ะ
เราก็ต้องคนส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้มัน
ให้มันเข้ากันค่ะ
ให้มันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันอย่างนี้ใช่ไหมลูกใช่ไหมคะอ๋ออ่ะแล้วก่อนหยอดเราต้องทำอะไรบ้างเอ่ย
มาหยอดค่ะ ทาน้ำมันค่ะ
อ่าอ่าหลังจากนั้นล่ะคะพอเราทาน้ำมันเสร็จแล้วล่ะลูก
แล้วก็รอให้น้ำมันมันร้อนค่ะ
ค่ะอ่าวิธีการหยอดกุยช่าย หยอดให้เต็มหลุมเลยใช่ไหมลูกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เรานะหยอดเสร็จทุกหลุมแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่เราหยอดไปแล้วเนี่ยเราจะดูยังไงลูกว่ามันสุกแล้วอะค่ะ
แล้วก็ดูนะคะว่าแป้งมันใสหรือยังแล้วว่าขอบมันร่นหรือยังค่ะ
อ๋อหลังจากนั้นเราก็สามารถแคะขึ้นได้เลยเหรอคะลูก
ใช่ค่ะ ประมาณห้านาทีค่ะ
อ๋ออันนี้ขนมกุยช่ายใกล้จะสุกหรือยังคะ
แป้งยังไม่ใสพอก็ต้องรออีกนิดหนึ่งค่ะ
อ๋อแสดงว่ายังไม่สุกยังกินไม่ได้นะคะ ค่ะแล้วนี่นะคะก็คือขั้นตอนสุดท้ายที่เรารอคอยนะคะนั่นก็คือการแคะขนมครกกุยช่ายนั่นเองนะคะจะต้องมาชิมนะคะฝีมือของเขาเรียกว่านักทำขนมนะคะแห่งโรงเรียนบ้านหนองแขมกันแล้วค่ะ นะคะขนมครกกุยช่ายนะคะว่ารสชาติจะอร่อยสมคำร่ำลือกันหรือเปล่านะคะ ขออนุญาตชิมเลยนะลูกชิมต่อหน้ากันเลย กรอบนอกนุ่มในนะคะที่สำคัญหอมกุยช่ายมากๆเลยค่ะ
อร่อยมาก อร่อย
อร่อยไม่ต้องกินข้าวเที่ยงแล้วนะพวกเรา
ดูนะคะกรอบกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากค่ะ โอเคไหม
อร่อยมากเลยค่ะปรบมือ <laughs> แล้วอย่างนี้เราขายยังไงเอ่ยวิธีการขายของเรา
ก็เจ็ดคู่ยี่สิบห้าบาท
เจ็ดคู่ยี่สิบห้าบาทขายหมดทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะ
โอ้โหแสดงว่าอร่อยจริงๆส่วนมากใครมาเป็นคนซื้อเราคะลูก
ก็ผู้ปกครองค่ะ
อ๋อผู้ปกครองชาวบ้านอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อาเอาไปขายตามตลาดหรือว่าในหมู่บ้านไหมคะลูก
เคยค่ะ
เออแล้วผลตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะ
ผลตอบรับดีเลยขายหมดเลยเหรอคะลูกแล้วเวลาไปขายเนี่ยใครไปขายให้อะลูกขายออนไลน์
ก็คุณครูก็จะโพสต์ขาย
อ๋อมีคุณครูโพสต์ขายท่านผอโพสต์ขายด้วยนะคะแบบนี้ขายหมดทุกวันแน่นอนค่ะ
ค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับ วี ที อาร์ ของโรงเรียนบ้านกลุ่มพญาหนองกระทุ่มวิทยาค่ะพี่มีน
ครับผม
ค่ะจะเห็นได้ว่าทางโรงเรียนนะคะได้มีกิจกรรมพัฒนาทักษะทางด้านต่างๆให้กับน้องๆนักเรียนค่ะโดยการใช้ ไอ เอ็ม เค เอ็น Model ค่ะ
ใช่ครับ
โมเดลนี้นะคะส่งผลให้ทางโรงเรียนค่ะพี่มีนมีพัฒนาการและความก้าวหน้าในด้านการจัดการเรียนการสอนได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ครับผมและสำหรับในช่วงของพุธเช้าข่าวนักเรียนในวันนี้นะครับต้องขอชื่นชมโรงเรียนบ้านหนองแขมนะครับที่ได้จัดทำโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในพระราชูปถัมภ์สอนให้นักเรียนปลูกผักกุ้ยช่ายครับน้องแอร์เพื่อสร้างทักษะการดำรงชีวิตสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเรายังคงมีเรื่องราวดีๆของโรงเรียนคุณครูและนักเรียนมาฝากทุกท่านอีกมากมายนะคะและก่อนจากกันไปในวันนี้ค่ะหากท่านผู้ชมท่านใดมีเรื่องราวดีๆจะส่งมาเพื่อประชาสัมพันธ์ผ่านทางรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนของเรานะคะความยาวประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ
ครับได้ทั้งในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาและสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษทั่วประเทศครับ
ค่ะตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ครับและในวันนี้นะครับรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนของเราได้หมดเวลาลงแล้วครับแต่เรายังมีเรื่องราวที่สำคัญนะครับมาให้ทุกท่านได้ติดตามกันต่อกับรายการพุธเช้าข่าวสพทหลังเคารพธงชาติอย่าพลาดการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมธีรรัตน์รัตนถาครับ
ค่ะและดิฉันเบญจมาศ พยัคฆ์วงศ์นะคะเราทั้งสองคนค่ะต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ